เราเลือกสารมาแต่สิ่งของดีๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะเช่นเดียวกันกับเรื่องราวของสุขภาพค่ะวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นกันและวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะสท่านพิเศษสุดๆเลยค่ะวันนี้ต้องขอต้อนรับนะคะท่านพลตรีดเรเพสัจกรพงพัฒน์วร วรงพรพรมรองประธานสภากัญชาแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะและทราบมาด้วยว่าท่านเนี่ยเป็นนักโภชนาการบําบัดจากสหรัฐอเมริกาเลยนะคะแล้วก็ต้อนรับพี่มิ้นสอสราค์คนสวยของเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะวัดีค่ะโอ้โวันนี้มาแนะนําอะไรกันบ้างคะเนี่ยค่ะวันนี้มาแนะนําสุขภาพดีๆค่ะต้องให้ดรเริ่มต้นนะคะให้ให้พิธีกรสองสาวก่อนดีกว่า เดาอายุว่าด็ออร์อายุเท่าไหร่แล้วดีกว่าโหเดาไม่ถูกเลยนะคะเดา<อ>ให้เดาให้เดาด็อกเตอร์ไม่โกรธะว่าหกสิน่อยๆ60สิบแม่ก็ไม่เกินนะคะก็น่าจะ60กว่าเช่นเดียวกันเลยค่ะให้ด็อร์เฉลยดีกว่าค่ะครับก็ขอบคุณมากครับ ที่ทายผิดหมดแต่เราจะเฉลยสุดท้ายนะครับในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราเหมือนว่าเราจะมาขยายสิ่งที่คนลืมมันไปแล้วนะครับก็เรียกว่าผักเม็ดผักเม็ดมันมาจากไหนมันเคยมีมาในท้องตลาดนี่ประมาณ30ปีแล้วแล้วดร,ก,รก็ทานมาเป็นเวลา15ปีติดต่อกันแล้วมันก็หายไปเลยแล้วก็อทำอยังไงดีไม่มี1 0 15ปีก็ไม่ได้ทานมาพะเพิ่งม,ม,มาเจอ g l o บ a l วันเนี่ยเขาบอกมีเป็นผักเม็ดเหมือนกันไหมก็เลยบอกว่า เอามาชิมกันก่อนเอามาลองกันก่อนว่าเหมือนที่เราเคยกินไหมปรากฏว่า6เดือนไปแล้วทานมาแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปตรวจเลือดคุณหมอบอกว่าโอ้โหไปทําอะไรมาเลือดสะอาดมากเลยการหมุนเวียนเลือดดีเมดเลือดขาวเลือดเลือดแดงดีหมดไขมันก็ไม่มีน้ําตาลอะไรก็มีทุกอย่างเ์เฟกหมดเลยก็แต่ก็ไม่ได้บอกคุณหมอว่าเราทานอะไรแต่วันนี้เราจะเฉลยถ้าคุณหมอดูทีวีอยู่วันที่เฉลยคุณหมอทราบเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะอธิบายว่า อัลฟาฟาวิตแกาสเนี่ยที่อยู่ในเม็ดเนี่ยนะครับเม็ดสีดำๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับว่ามันมหัศจรรย์หรือ,อยังไงที่เล,เล็กๆเนี่ยนะมีดเดียวนะคะ,ะเนี่ยมันเหมือนมันมหัศจรรย์แต่ไม่หัศจรรย์มันเป็นพืชเป็นทัญเพืชด้วยนะครับเป็นรากทีเดียวแหละเหมือนกับวัวัวควายกินไปเนี่ยแล้วมันแข็งแรงคุณจะเห็นไหม สัตว์ที่กินพืชจะแข็งแรงกว่าสัตว์ที่กินเนื้อเน้นเราก็จะไปกินไงว,วันละ2กิโล3กิโลเป็นไปไม่ได้นะครับกินต้นเดียวก็ยังจะแย่อยู่แล้วณเด๋ยนนี้ผักก็บนเปื่อนบ้างสารฆ่าแมลงยาีสารพิษไปหมดแทนที่เราจะได้ประโยชน์เราจะกลกับโทษไปมพนะก,ก็จะติดลบไอสารอ,อาหารต่างๆพวกนี้มันดีมันมีอยู่ในนี้หมดแล้วโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตแร่ธาตุมากเพราะไอต้นแอลฟาฟาเนี่ยหนูเชื่อไหม มันเป็นต้นที่ลากยาวมาก130-150เมตรน่ยแล้วมันไปกินอาหารที่ดีและปลูกในอุณหภูมิเย็นนะครับที่ไม่ใช่บ้านเราเพราะฉะนั้นเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาจะต้องดูแล้วว่าเก็บเกี่ยวเวลาไหนที่มันจะมีสารมากที่สุดอะไรมากที่สุดแล้วก็เอามาสกัดนี่นะสกัดให้เห็นเนี่ย หนึ่งเวท้ลักกินผัก2กิโลหไหวไหมถ้าจะให้ไปกินผัก2กิโลไม่ไหวแล้ไหวยังไม่พอเออสลัดจานเดียวเราแยกจะกกืนไม่หมดเลยนะครับเพราะนั้นก็เออเปอฟ้าไม่พอแล้วก็เอาวิดการมาทุกคนไปตอนนี้เห็นไหมที่ห้างปั่นน้ำมีเอลฟาอฟ่าวิดกาสปั่นปั่นเป็นแถวเลยแต่เราก็ไม่รู้มันเป็นอะไรแต่สารที่มันปลูกใน ทุ่งนาเนี่ยมันได้แสงแดดได้พลังงานไอโคลโรฟิลสีเขียวที่มันได้จากดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะแรงมากกว่าเมื่อเรากินเข้าไปได้โคลโรฟิลด้วยแล้วก็บวกพลังงานดวงอาทิตย์เพราะนั้นเรากินเข้าไปเราจะมีพลังงานมากเพราะนั้นโคลโรฟิลที่มันเกิดที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยมันต่างกับโคลโรฟิลที่แสงแดดโดยตรงนะครับเพราะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราได้พิสูจน์มาให้เห็นหนกเคยเห็นแบบโคลโรฟิลแบบที่ชงน้ําดื่มอะไรแบบนี้ใช่อันนั้นมาคนละเรื่องเลยเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวหนูดูนะว่า มันมันเป็นยังไงที่ว่าเออมันเนี่ยนะครับกดง่ายๆแต่ที่จริงแล้วเวลาเราทานเนี่ยเราก็บีบใส่ปากนี่ให้ดูเลยนะคะว่าข้างในเป็นไงคือท่านด็อกเตอร์คิดให้แล้วผู้ชมคือแบบจะได้แบบว่าสารแบบอาหารแบบครบถ้วนจริงๆคือจริงๆวิธีกินจริงๆไม่ต้องแกะ ไม่ต้องทะใส่ปากกัดอนเเาปะไรที่กำได้เอาเป็นเม็ดแล้วก็น้ำตาลได้เลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะคะับมันจะเป็นเหมือนเข้มข้นอแบบนี้เลยค่ะใช่ทีนี้ก็ก็เอาช้อนมาสักนิดนึงเพื่อให้มันนั่นนะคะนะคะแล้วก็ลองคนดูอันนี้คือจําลองว่าเราทานเข้าไปนะคะนี่นะคะเนี่ยดูดูมันจะวิ่งเนี่ยคะมันจะวิ่งคือมันจะมีชีวิตอยู่เหมือนรากหญ้ทองสดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอัลฟานี่คือเป็นพืชตระกูลถั่วที่เป็นพืชตระกูลถั่วอยู่ใต้ดินเพราะฉะนั้นเวลา ชาวไร่ชาวนาจะปลูกอะไรก่อนก็ต้องปลูกถั่วก่อนเพื่อจะให้ปุ๋ยกับดินเขา,ขาดูดซึมสารอาหารขึ้นมาแล้วใช่เลยนะครับทีนี้พอเราได้สารอาหารนี้เสร็จแล้วครบเครื่องเสร็จแล้วะเราจะจะจะ,จะกัดก็ได้ มันรักษาปากหนูคอโรฟิลเนี่ยมันดูดกลิ่นนะคนที่มีปัญหาเรื่องกินปากกินอะไรเงี้ยโอเคเลยหนูไปกินอะไรที่มันเหม็นๆด้แล้วหนูกลั้เคียวปั๊บนะกลิ่นนี่ก็จะจางหายไปโดยอัตโนมัติแล้วประโยชน์ของคอโรฟิลเนี่ยมันฆ่าแบคทีเรียด้วยแบคทีเรียในลําไส้ก็ดีแบคทีเรียที่แผลก็ดีแต่คนที่เป็นแผลอะไรเงี้ยเขาก็จะมาทาแผลแล้วก็แผลก็จะแห้งไปเพราะมันจะมีวิตามินเคสูงมากคือสราพคุณของมันเนี่ยเยอะแยะมากมายใช่เพราะคือผักใช่ค่ะอย่างพี่ เมนหล่ะเป็นสาวสวยที่ขยันทํางานงานก็ยอะดูแลตัวเองเคล็ดลับเนี่ยไม่พลาดเด็ดขาดอีกแล้วใช่ค่ะพอได้รู้จักดอกเตอร์เนี่ยเพิ่งรู้ว่าดอกเตอร์อายุเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าเดี๋ยวน้เมื่อกี้หนูทายไปหกสิบใช่ไหมหกสิบเราก็ว่าเยอะแล้วนะเดี๋ยวกว่าเดี๋ยวให้ดอกเตอร์บอกคือทําไมเราถึงตามตามรอยดอกเตอร์รู้ไหมเพราะว่าดอกเตอร์เนี่ย เอาจจริงไหมไม่เคยเข้าโรงพยาบาลไม่เคยกินยารักษาโรคไม่เคยไปหาคุณหมอรักษาโรคไม่เปิดให้เห็นแต่ที่ไปตรวจแพทย์ที่อาทิตย์ที่แล้วนะคไปตรวจสุขภาพก็ตกใจหมดใส่เลือดนักขาวพอเช็คกันนะคะอายุ74ปี74ใช่ดูอ่านได้เลยด็อกเตอร์74แล้วเหรอคะ74แลวใจกว่ที่ด็อกเตอร์บอกว่าเลือดสะอาดนี่มันเป็นยังไงคะเลือดสะอาดเพราะว่าไอตัวฮีโมโกลบินใช่ไหมครับของเรากับไอโมเลกุลของไอโพรโฟิลเนี่ยมันคล้ายกันมีแต่นิวเคลียสของเขาเป็นแมกนีเซียมของเราเป็นเหล็กเพราะฉะน เรากินเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มให้ไอไฮโมโกลบินเนี่ยแดงขึ้นไอพอเลือดดีและมันเป็นน้ำด่างด้วยใช่ไหมคะร่างกายเป็นด่างการหมุนเวียนโลหิตก็จะดีขึ้นมันก็จะพุ่งพลุดพื้นฟ้านป้นไปเลือดเหนียวเลือดกรดเพราะนั้นมันก็เอาหาสารอาหารไปเลี้ยงเอาสิ่งต่างๆไปเลี้ยงแล้วขับออกไปจากร่างกายสรุปก็คือว่ามันดีกับร่างกายเราแน่นอนวันนี้คุณมิ้นท์ด็อกเตอร์ต้องมีโปรโมชั่นน่าฝากใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะวันนี้เราต้องบอกว่าเราเราจะต้องแบบว่าเคลียร์ร่างกายนิดนึงนะเวลาก ยังต้องล้างก่อนร่างกายเราก็ต้องมาล้างเหมือนกันนะคะด้วยวันนี้นะคะโกลบอร์วันของเราค่ะนะคะนอกจากจะช่วยในเรื่องของการสร้างเลือดใหม่สร้างเซลล์ใหม่ล้างสารพิษนะคะแถมยังช่วยในใเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายะนะคะอยากจะสุขภาพดีวันนี้มิ้นจัดอย่างนี้ให้กับคุณผู้ชมค่ะมาพร้อมดอกเตอร์เลยนะคะ1กระปุกค่ะนะคะปกติแล้วเนี่ยราคาอยู่ที่นะคะ1 6 9 0บาทค่ะวันนี้ถ้าใครโทัน50สสายแรกรับฟรีอีก หนึ่งกระปุกไปเลยเป็นสองกระปุกค่ะแต่คุณจ่ายเพียงแค่1690บาทเท่านั้นย้ำผลลัพธ์ง่ายๆเอาแบบฟังเข้าใจง่ายแบบพี่มิ้นเลยกินแล้วเจอได้ไรคืออย่างพี่มิ้นเนี่ยบอกเลยนะว่าวัย43าคนถามว่าทำไมไม่ดูแก่ไม่ไม่ดูแย่ไมไม่ดูโตไปฉีดที่ไหนหรอไปทำหมอไหนมาคือไม่มีใครถามด้วยฉันกินอะไรมีแต่ถามว่าไปทำหมอไหนมาคือจะบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดก่อนจะไปหาหมอเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองกินอาหารให้ครบห้าหมู่มันออกกำลังกายพักผ่อนให้ีงอต่้าไมด อาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ร่างกายและพร้อมที่จะรับสารอาหารที่เป็นประโยชน์โกเบวันค่ะเป็นตัวที่สามารถที่จะทําให้ร่างกายของเราสะอาดเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อร่างกายของเราสะอาดคุณกินอะไรนิดๆหน่อยๆคุณก็ได้สารอาหารเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะฉะนั้นถ้าร่างกายคุณไม่เคยเอาของเก่าออกเลยเนี่ยนะคุณก็จะไม่ได้รับของใหม่อย่างเพียงพอ,อข้าวไข่เจียวอย่างเดียวม,มันมีประโยชน์ค่ะแต่ถ้าสมมติคุณกินข้าวไข่เจียวโดยที่คุณไม่ได้เอาของเก่าในร่างกายคุณออกน่สารพิษมันยังตกค้างอยู่ไข่เจียวมันก็เป็นพิษได้แต่ถ้า ร่างกายเราสะอาดไข่เจียวหนึ่งจานก็เป็นประโยชน์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเห็นไหมเห็นภาพไหมคะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าวันนี้คุณต้องเคลียร์ร่างกายตัวเองให้สะอาดบ้างนะคะข้าวเนี่ยเรายังล้างไข่เรายังล้างผักเรายังล้างเลยเพราะฉะนั้นร่างกายเราก็ต้องล้างบ้างอยากล้างร่างฐานง่ายๆเลยนะคุณผู้ชมล้างร่างกายให้มันสะอาดร่างกายเราจะได้แข็งแรงอาจารย์เฉลยได้และได้เวลาอายุเท่าไหร่คุณพี่อายุเท่าไหร่คะพออายุนิดเดียวครับ ยี่สิบหกปีหนึ่งร้อยโอ้โหเจ็ดสิบสี่ว่าไปเช็คในระบบเรามีอายุจริงเจ็ดสิบสี่แต่ว่า biological age เนี่ยสี่สิบเก้าคุณผู้ชมดูอะไรแล้วก็ตัดสินใจกันเอาเองนะคะกับโกลเบอร์วนะคะวันนี้ขอบพระคุณดรพงเ์พัฒน์แล้วก็พี่มิ้นสระทันและโกลเบอร์วค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่ง วิตลาสและอัลฟาฟาเอ็กซ์แท็พลผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยดูแลสุขภาพของทุกคนในครอบครัวทางเลือกใหม่สำหรับคนรักสุขภาพด้วยนวัตก,กรรมที่ผสานสุดยอดของอาหารที่บำรุงร่างกายวิตลาสหรือต้นอ่อนข้าวสาลีและอัลฟาฟา อุดมไปด้วยค o l ลอโรฟิอลเอนไซม์โปรตีนและสารอาหารมากมายทานเพียง1เม็ดเทียบเท่ากับร่างกายได้รับค o l ลอโรฟิลเท่ากับการทานผักมากถึง2กิโลกรัมอีกทั้งยังเพิ่มคุณค่าด้วยส่วนผสมพิเศษโคเอนไซม์คิวเทนและวิตามินได้รับประโยชน์แบบ 4-in-1 เพียงทานแค่เม็ดเดียววีดกลาสและอัลฟาฟาเอ็กแทคพลัสจะช่วยล้างสารพิษตกค้างในร่างกาย ควบคุมการทำงานของระบบประสาทบรรเทาอาการไขข้ออักเสบช่วยลดความดันโลหิตสร้างภูมิต้านทานโรคภูมิแพ้ต่างๆช่วยบรรเทาอาการท้องผูกช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดต้านอนุมูลอิสระและชะลอความแก่วีดกาสและอัลฟาฟ้าเอ็กซ์แท็พลัสสกัดด้วยกระบวนการสกัดเย็นและบรรจุในเม็ดซอฟ์เจลเพื่อรักษาคุณค่าทางสารอาหารและร่างกายสามารถดูดซึมได้ง่าย 1กระปุก120แคปซูลรับประทานครั้งละ1-2แคปซูลวันละ1-2ครั้งตอนท้องว่างวีดกลาสและอัลฟาฟาเอ็กแทผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัวอย่ารอให้ป่วยแล้วค่อยรักษาดูแลตัวเองและคนที่คุณรักตั้งแต่วันนี้ด้วยวีดกลาสและอัลฟาฟาเอ็กแท